คณิตศาสตร์
การคูณจำนวน2หลักกับจำนวนมากกว่า2หลัก แม่ค้าซื้อเก้าอี้ 12 ตัว ราคาตัวละ 256 บาท แม่ค้าจ่ายเงินค่าเก้าอี้กี่บาท ประโยคสัญลักษณ์ 12 คูณ 256 เท่ากับเท่าไร
แสดงเป็นวิธีคูณได้ดังนี้ 12 คูณ 256 คือ 12 กลุ่มของ 256 12 กลุ่มของ 256 หาได้จาก 2 กลุ่มของ 256 รวมกับ 10 กลุ่มของ 256
2 กลุ่มของ 256 หาได้จาก 2 คูณ 256 เท่ากับ 2 คูณ 200 บวกกับ 2 คูณ 50 บวกกับ 2 คูณ 6 2 คูณ 200 ได้ 400 บวกกับ 2 คูณ 50 ได้ 100 บวกกับ 2 คูณ 6 ได้ 12 400 บวกกับ 100 บวกกับ 12 เท่ากับ 512 10 กลุ่มของ 256 หาได้จาก 10 คูณ 256 เท่ากับ 2,560
จะได้ 12 กลุ่มของ 256 เท่ากับ 512 บวก 2,560 เท่ากับ 3,072 ดังนั้น 12 คูณ 256 เท่ากับ 3,072
แสดงเป็นวิธีคูณได้ดังนี้ วิธีคูณ 256 คูณ 12 2 คูณ 6 ได้ 12 2 คูณ 50 ได้ 100 2 คูณ 200 ได้ 400 10 คูณ 6 ได้ 60 10 คูณ 50 ได้ 500 10 คูณ 200 ได้ 2,000 ดังนั้นจึงเท่ากับ 3,072 วิธีลัด 256 คูณ 12 2 คูณ 256 ได้ 512 10 คูณ 256 ได้ 2,560 รวมเป็น 3,072 นะครับ แม่ค้าจ่ายเงินค่าเก้าอี้ 3,072 บาท
การคูณจำนวน2หลักกับจำนวนหลายหลัก ให้นำจำนวนในแต่ละหลักของตัวคูณไปคูณจำนวนในแต่ละหลักของตัวตั้ง แล้วนำผลคูณบวกกันนะครับ 12 คูณ 256 ได้ 3,072 แสดงขั้นตอนการหาผลคูณวิธีลัดดังนี้ ใช้จำนวนในหลักหน่วยเป็นตัวคูณก่อนนะครับ 2 คูณ 6 ได้ 12 ใส่ 2 ในหลักหน่วย ทด 1 ในหลัก 10 2 คูณ 50 ได้ 10 10 รวมกับทดอีก 1 10 เป็น 11 10 ใส่ 1 ในหลัก 10 ทด 1 ในหลักร้อย 2 คูณ 200 ได้ 400 รวมกับทดอีก 100 เป็น 500 ใส่ 5 ในหลักร้อย ต่อมาใช้จำนวนในหลัก 10 เป็นตัวคูณนะครับ ใส่ 0 ยึดตำแหน่งของหลักหน่วย 1 10 คูณ 6 ได้ 60 ใส่ 6 ในหลัก 10 1 10 คูณ 50 ได้ 500 ใส่ 5 ในหลักร้อย 1 10 คูณ 200 ได้ 2,000 ใส่ 2 ในหลักพัน รวมผลคูณที่ได้จากการใช้จำนวนในหลักหน่วยและหลักสิบเป็นตัวคูณนะครับ นำผลคูณรวมกันได้ 3,072 ดังนั้น 12 คูณ 256 เท่ากับ 3,072 มาดูตัวอย่างกันนะครับ 36 คูณ 4,127 ใช้จำนวนในหลักหน่วยเป็นตัวคูณก่อนเลยนะครับ 6 คูณ 7 ได้ 42 ใส่ 2 ในหลักหน่วย ทด 4 ในหลัก 10 6 คูณ 2 10 ได้ 12 10 รวมกับทดอีก 40 เป็น 16 10 ใส่ 6 ในหลัก 10 ทด 1 ในหลักร้อย 6 คูณ 100 ได้ 600 รวมกับทดอีก 100 เป็น 700 ใส่ 7 ในหลักร้อย 6 คูณ 4,000 ได้ 24,000 ใส่ 4 ในหลักพัน ใส่ 2 ในหลักหมื่น ต่อมาใช้จำนวนในหลักสิบเป็นตัวคูณนะครับ ใส่ 0 ยึดตำแหน่งของหลักหน่วย 30 คูณ 7 ได้ 21 10 ใส่ 1 ในหลักสิบ ทด 2 ในหลักร้อย 30 คูณ 2 10 ได้ 600 รวมกับทดอีก 200 เป็น 800 ใส่ 8 ในหลักร้อย 30 คูณ 100 ได้ 3,000 ใส่ 3 ในหลักพัน 30 คูณ 4,000 ได้ 12,000 ใส่ 2 ในหลักหมื่น ใส่ 1 ในหลักแสน นำผลคูณมารวมกันนะครับ ตรงนี้เป็นผลคูณของ 6 คูณ 4,127 และตรงนี้เป็นผลคูณของ 30 คูณ 4,127 นำมารวมกันได้ 148,572 ตัวทดอาจแสดงหรือไม่แสดงก็ได้นะครับ ตอบ 148,572